ทุกคนเคยเล่นเกมเกมหนึ่งได้นานมากสุดแค่ไหนครับ1ปี 5ปีหรือว่า10ปีแต่คงจะไม่มีใครเล่นนานได้เท่าพวกเขาหรอกครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องแท็กเพื่อนแท้แพ้ไม่เป็นโดยจะเป็นเรื่องเล่าของกลุ่มเพื่อน5คนโดยที่5คนนี้เป็นเพื่อนกันและเล่นเกมแปะโป้งกันมาตั้งแต่เด็กพอเราโตมากขึ้นเราก็จะหยุดเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่กับคนกลุ่มนี้เพราะพวกเขาได้เล่นเกมแปะโป้งมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันซึ่งนับเวลารวมกันแล้วพวกเขาเล่นกันมามา,มากกว่า30ปีและเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอีกด้วยครับแล เลือกเล่นเกมเด็กๆอย่างเกมแปะป้งล่ะแล้วทำไมพวกเขาถึงเล่นจะมาได้นานมากขนาดนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับคุณนรพลวงสุนไกรผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ,รบสำหรับ,บก,การโดเนทสนับสนุนช่องแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากเลยมีคนเคยบอกเอาไว้คนเราไม่ได้หยุดเล่นเพราะเราแก่ลงแต่เราแก่ลงเพราะเราหยุดเล่นและนี่ก็คือเรื่องราวของพวกเราทั้ง5้าคนทุกอย่างเริ่มขึ้นตั้งแต่พวกเรายังเด็กพวกเราทั้ง5้าคนสนิทกันเป็นอย่างมากและสิ่งที่คอยประสานมิตรภาพของเราเอาไว้มันคือเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่าเกมแปะป้องเกมที่เมื่อใครโดนแตะตัวเขาจะต้องตามไล่ล่าเพื่อแปะคนอื่นไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราค่อยๆโตขึ้นหลายคนเขาอาจจะหยุดเล่นเกมเด็กๆแบบนี้แต่มันไม่ใช่กับพวกเราชายคนนี้มีชื่อว่า กี้เขากำลังมาสมัครงานเป็นพาน์ท์ไทที่บริษัทแห่งหนึง่งซึ่งมันก็ทําให้คนรับสมัครประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะโฮกี้จบปริญญาเอกแถมยังทางานเป็นหมออีกด้วยทําไมคนแบบเขาถึงมาสมัครงานเป็นพาน์ทงล่ะโฮกี้ก็ถามคุณเคยมีความฝันบ้างไหมความฝันของผมคือการคอยเก็บขยะในบริษัทนะ่ะถึงแม้มันจะดูประหลาดมากๆแต่ตอนนี้บริษัทของพวกเขาขาดแคลนพาน์งไอยู่พวกเขาจึงรับโฮกี้เข้าทํางานชายคนนี้มีชื่อว่าบ,บอบเขาคือเจ้าของบริษัทแห่งนี้บริษัทขนาดใหญ่ที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ นักข่าวของวอลสตีก็กําลังสัมภาษณ์เขาจู่ๆก็มีพานลงคนหนึ่งมาเก็บขยะในห้องและเรื่องคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นเมื่อพานลงคนนั้นก็คือฮอกกี้บ๊อบและฮอกกี้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันและที่ฮอกกี้มาสมัครงานในครั้งนี้เขามาเพื่อที่จะแปะบ๊อบบ๊อบก็บอกว่าแค่นี้จะจับเขาได้หรือไงเขาทําการเคลื่อนกาอี้ใส่กระจกเพื่อหน,นีแต่กระจกนั้นไม่กระจกกันกระศุนเก้าอี้มันจึงเด้งขึ้นใส่หน้าเขาบ๊อบเองก็บอกกับฮอกกี้โอเคนายชนะแล้วฉันเป็นและบ,บกกถู� ใช่แล้วครับพอพวกเขาโตมากขึ้นพวกเขาก็ไม่ได้มีเวลามาเล่นกันทุกวันพวกเขาต่างมีหน้าที่ที่ต้องทําแต่ว่าไม่ใช่กับเดือนพฤษภาคมทุกๆปีในเดือนพฤษภาคมพวกเขาจะกลับมาเล่นแปะโป้งกันอีกครั้งสนามเด็กเล่นของพวกเขาเองก็เปลี่ยนไปจากการแปะโป้งที่โรงเรียนเปลี่ยนมาเป็นเมืองแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นโลกใบนี้ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนของโลกทุกเดือนพฤษภาคมพวกเขาจะมาเล่นแปะโป้งกันๆๆแล้วความน่ากลัวของเกมน,นี้คุณจะไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะมา ไไม้หนถ้าพวกคุณคิดว่าการปลอมตัวของโฮกี้มันสุดยอดแล้วพวกคุณก็คิดผิดอย่างรุนแรงโฮกี้และบอสได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและในปีปีนี้มันมีข่าวร้ายหนึ่งในพวกเขากําลังจะเลิกเล่นซึ่งคนที่จะเลิกก็คือเจอร์รี่ตั้งแต่ที่พวกเขาเริ่มเล่นเกมเกมนี้เจอร์รี่เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เคยถูกแปะมาก,ก่อนไม่ว่าพวกเขาจะวางแผนได้มากขนาดไหนสุดท้ายแล้วเจอร์รี่ก็จะรอดไปได้แล้วพวกเขาจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นโดยที่โฮกี้เพราะว่าเจอร์รี่กำลังจะแต่งงานพวกเขาจึงตัดสินใจ เดินทางไปที่นั่นแต่ก่อนที่พวกเขาจะไปพวกเขายังมีอสองคนที่ต้องไปหาก่อนนักข่าววอลสตีก็ถึงกับงงไปอย่างมากพวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ยเกมแปะป้งมันคือเกมสําหรับเด็กพวกคุณที่อายุปาไป30แล้วพวกคุณยังเล่นแปะป้งกันเนี่ยนะบล็อกก็ได้อธิบายกับน,นักข่าวเกมนี้น่ะมันคอยเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพวกเราคุณเคยมีเพื่อนตอนเด็กไหมแล้วคุณเคยสังเกตบ้างหรือเปล่าทําไมตอนเด็กคุณสามารถหาเพื่อนได้ง่ายๆก็เพราะว่าการเล่นกันแบบเด็กๆเนี่ยแหละคุณแค่ไปขอพวกเขาเล่นด้วย คุณก็อาจจะได้เป็นเพื่อนกับพวกเขาแล้วและคุณเคยสงสัยไหมล่ะทำไมเพื่อนตอนเด็กที่คุณสนิทก,กันมากขนาดนั้นตอนนี้แทบจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกันแล้วเพราะว่าพวกคุณห่างกันมากขึ้นยังไงล่ะแต่ละคนก็ต่างมีภาระที่ต่างกันออกไปเราจึงหาวิธีการแก้ปัญหาพวกนั้นโดยการที่พวกเราห้าคนจะเล่นเกมนี้กันทุกเดือนพฤษภานั่นก็หมายความว่าทุกปีเราจะมาเจอกันหนึ่งเดือนและมิตรภาพของเราก็จะคงอยู่ตลอดไปบ็อกก็บอกกับนักข่าวว่าเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์เขาใหม่นะนักข่าวเองก็บอกว่าเขาไม่สัมภาษณ์นนั้้แลว เธอจะทําเรื่องการแปโป้องของพวกคุณเนี่ยแหละมันแปลอะไรที่น่าสนใจกว่าเยอะแล้วพวกเขาก็เดินทางมายังโคโลโราโดชายคนนี้มีชื่อว่าแรนดี้เขากําลังนั่งท่องอวกาศกับพ่อของเขาจู่ๆก็มีใครบางคนมาเคาะประตูห้องเธอคือภรรยาของโฮกี้นั่นเองและแลนดี้ก็หันไปถามพ่อนี่มันเดือนอะไรนะพ่อพ่อก็บอกว่าพฤษภาคมนะ่ะแลนดี้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเพราะเขารู้แล้วว่าโฮกี้กาลังจะมาหาและเขาก็วิ่งจะมาเจอกับโฮกี้เขาสองคนวิ่งไล่แปะกันไปเรื่อยๆจน แลนดี้ไปเจอทางตันเขาจึงตัดสินใจโดดลงมาจากบันไดโดยที่แลนดี้ไม่รู้ว่าบ๊อบแอบรอยอยู่แล้วและแลนดี้ก็ถูกแปะพวกเขาทั้งสามคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและพวกเขาก็เดินทางต่อไปอยังพอร์ตแลนด์ชายคนนี้มีชื่อว่าเซเบิลเขากําลังปรึกษากับจิตแพทย์แต่เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากตู้เสื้อผ้าแล้วพวกเขาเปิดตู้ตู้นั้นเซเบิลก็ได้เจอกับเพื่อนทั้งสามคนและเซเบิลก็ถูกแปะเซเบิลดีใจไปอย่างมากที่ได้เจอกับทุกคนแล้วพวกเขาก,ออกเดินทางต่อไปอยังวอชิงตัน พวกเขาได้กลับมาลงกันที่บ้านของโฮกี้ซึ่งในตอนที่พวกเขายังเป็นเด็กที่นี่คือฐานทัพลับของพวกเขาและแม่ของโฮกี้ก็มาจีบแลนดี้แต่ว่าเขาก็ปฏิเสธไปเขายังไม่อยากากลายเป็นพ่อของเพื่อนตัวเองพวกเขาได้เลี้ยงฉลองกันอยู่สักพักแล้วพวกเขาก็ไปตามหาบ่อแสของเจอร์รี่โดยพวกเขาเดินทางไปยังร้านเหล้าประจำของพวกเขาเจ้าของร้านเหล้าเองก็สนิทกับพวกเขามาตั้งแต่สมัยก่อนตอนแรกเจ้าของร้านเหล้าก็ไม่ยอมบอกบอก่อแสของเจอร์รี่โดยเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนขายเพื่อนแต่พอบอสบอกว่ามีนักข่าว วต้มาดยเจ้าของร้านเหล้าก็ยอมบอกเบาแสของเจอรี่โดยเบาแสก็คือสถานที่ซ้อมของงานแต่งพวกเขารีบออกเดินทางไปที่นั่นระหว่างทางแฟนของโฮกกี้ก็โทรไปหาครอบครัวของเจอรี่โดยเธอแกล้งบอกกับพวกเขาว่ามีคนเสนอเงินสูงกว่าในการจัดงานที่นั่นเจอรี่จึงรีบเดินทางมาเพื่อเจรจาทุกอย่างเป็นไปตามแผนของพวกเขาแต่ความเทพของเจอรี่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเขาสามารถหลบทุกคนและเอาคืนได้และเจอรี่ก็หนีออกมาทางหน้าต่างมันยังเร็วไปร้อยปีนะ ที่จะแปะฉันได้แต่ยังไงเขาก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะภรรยาของเจอรรี่ก็มาทักทายพวกเขา พวกเขาก็ถามกวาเจอรี่แล้วทำไมนายไม่ชวนเรามางานแต่งล่ะหน้าเห็นพวกเราเป็นเพื่อนจริงไหมเนี่ยเจอรี่ก็ตอบพวกเขาก็เพราะว่าเห็นเป็นเพื่อนยังไงล่ะถึงไม่เชิญและในค่ําคืนนั้นเจอรี่ก็จับตัวคนทําสัญญาบอกพวกเขาจะไม่เล่นแปะปองกันในงานแต่งซึ่งทั้ง4ี่คนก็ได้ให้สัญญากับเจอรี่และพวกเขาก็แย,ยกย้ายกันกลับบ้านพเพื่อน4ี่คนก็มาฉลองกันต่อที่บาานนักข่าวก็ถามว่าพวกเขาทำไมถึงบ้าบิ่งขนาดน,นี้โฮกี้ก็ให้ดูกดของพวกเขาพวกเขาสามารถทําอะไรก็ได้จะเล่นสกรปรก อย่างไงก็ตามแต่ถ้ามันเป็นเดือนพฤษภาคมพวกเขาก็ต้องเล่นกันอย่างไม่มีข้อแม้คุณคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้มันปวดแล้วใช่ไหมล่ะลองฟังเรื่องพวกนี้ซะก่อนพวกเราเคยเล่นแปะโป้งกันตอนเซเบอร์เสียบริสุทธิ์ครั้งแรกหรือแม้แต่ตอนที่ลูกคนแรกของฮอกกี้คลอดแม้แต่ง,งานศพของพ่อฮอกกี้พวกเขาก็ยังเล่นกันนั่นแหละจึงทําให้มิตรภาพของพวกเขายืนยาวจนมาถึงทุกวันนี้และในคืนนี้พวกเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นพวกเขาบุกไปยังบ้านของเจอร์รี่แล้วพวกเขาก็ได้เจอจดหมายฉบับหนึ่งวางเอาไว้เจอร์รี่รู้ ว่าพวกเขาจะมาที่นี่แต่พวกเขาก็ยังไม่วางใจเนื่องจากพวกเขาโดนเจอร์รี่หลอกมานับครั้งไม่ทั่วแล้วพวกเขาลงไปเช็คที่ด้านล่างและสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในห้องนั้นมันก็ทำให้พวกเขาถึงกับช็อกที่เจอรี่เก่งได้ขนาดนี้เขาจริงจังกว่าทั้ง4คนหลายเท่าทั้งการศึกษาพฤติกรรมการตามสอดแนมเก็บข้อมูลหรือแม้แต่แผนผังบ้านของแต่ละคนเจอร์รี่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้แล้วและเจอร์รี่ก็วิดีโอคอลมาหาพวกเขาปรากฏว่าเจอร์รี่อยู่ที่บ้านของโฮกี้พวกเขา จึงรีบเดินทางกลับบ้านกลายเป็นว่าเจอรี่ไม่ได้อยู่ที่นั่นเจอรี่ได้เสร็จฉากบ้านของโฮกี้ไปที่ห้องใต้ดินของเขาจริงๆแล้วเขาก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ แต่ปีนี้เขาเพิ่งจะขุดห้องใต้ดินเพื่อใช้สาหรับเล่นเกมในปีนี้และทุกอย่างก็ออกมาอย่างเพอร์เฟกในวันต่อมาพวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ฮกกี้ปลอมตัวเป็นยายแก่เพื่อไล่แปะเจอร์รี่แต่เจอร์รี่เองก็รู้ทันและตลบหลังเขาได้ฮกกี้ก็สงสัยว่าเจอร์รี่รู้ได้ยังไงเขาว่าเขาปลอมตัวเนียมากแล้วนะกลายเป็นว่าปีนี้เจอร์รี่กลายเป็นคนดังและเขาก็มีคนรู้จักอยู่ทั้งห้างเขาได้บาะแสมาจากยามแล้วนายรู้ว่าเธอนาฮกกี้ไม่ว่านายจะพยายามสักแค่ไหนนายก็ไม่สามารถแปะฉันได้ วันต่อมาทุกคนก็มางานเลี้ยงฉลองของเจอรี่วันนี้พวกเขามีแผนจะจับเจอรี่ให้ได้แต่เจอรี่ก็มีแผนสำรองไว้อยู่แล้วโดยเขาได้เชิญผู้หญิงคนหนึ่งมางานด้วยซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอคือรอยด่างพอยเดียวของกลุ่มพวกเขาเธอเคยคบกับบ๊อบอยู่ปีหนึ่งและหลังจากนั้นเธอก็มาคบกับแลนดี้แล้วมันก็สลับวนกันอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆจนเมื่อพวกเขาเรียนจบมาหาลายัยเธอดันไปแต่งงานกับหมอฟันซะอย่างนั้นแต่พวกเขาเองก็ได้ยินข่าวมาโดยมีคนพูดกันว่าเธอเลิกกับสามีแล้ว และครั้งนี้บอบก็หลีกทางให้กับแลนดี้ฮกี้กับแฟนก็เถียงกันตัวพวกเขาเชียร์กันคนละฝ่ายฮกกี้เชียร์แลนดี้ส่วนแฟนของเขาเชียร์บ็อบและเมื่อพวกเขาเถียงกันไปเรื่อยมันนันทาให้พวกเขามีอารมณ์ซะอย่างนั้นและนี่ก็คือความลับของพวกเขาเมื่อพวกเขาเถียงกันมันจะยิ่งทําให้พวกเขามีอารมณ์แล้วพวกเขาสองคนก็แอบไปห้องน้ําด้วยกันแลนดี้ <Land y S 2> ได้มาคุยกับสาวคนนั้นกลายเป็นว่าสามีของเธอตายแลนดี้ <Land y S 2> ก็เผยหลุดปากออกมาผมดีใจนะที่แฟนคุณตายแล เอ้ยผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมดีใจที่เราได้เจอกันนะ่ะแล้วทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกันพอพวกเขาคุยกันได้สักพักเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ําบ๊อบเองก็แอบตามเธอไปแล้วพวกเขาสองคนก็ได้คุยกันแล้วบ๊อบก็ชวนเธอไปดื่มต่อข้างนอกคนที่เหลือก็ได้เริ่มแผนการการจับเจอรี่โดยพวกเขาก็นั่งรถก๊อบไล่จับกันไปเรื่อยๆนักข่าวก็มาถามแฟนของโฮกี้คุณช่วยสามีคุณขนาดนั้นแถนดูเหมือนว่าคุณจะชอบเกมนี้อีกด้วยทําไมคุณไม่เข้าร่วมเกมนั้นล่ะแฟนของ ฮอกกี้ก็ตอบคุณเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมล่ะหลังจากผู้หญิงคนนั้นเข้ามาพวกเขาก็ได้ตั้งกฎขึ้นกฎที่ว่าผู้หญิงห้ามเข้าร่วมชาเลโยอดเล่นเกมนั้นพวกเขาไลต่ตามเจอรี่กันมาเรื่อยๆจนพวกเขาเข้ามาถึงป่าแห่งหนึ่งแต่กลายเป็นว่าป่าป่านั้นมันคือที่ที่เจอรี่เตรียมเอาไว้แลนดี้เจอท่อนสุ่มพุ่งเข้าใส่ฮอกกี้โดนกับดักจนห้อยตองแต่งอยู่บนต้นไม้เซเบลิลก็เจอตัวปอมหลอกลอก่อแล้วก็โดนเจอรี่เข้ามาโปะยาสลบส่วนบ๊อบเองก็นั่งดื่มกับสาวอย่างสบายใจ พกเขาโดนเจอรี่เล่งงานเข้าให้อีกแล้วแต่พวกเขาเองก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาไปยังฟิตเนสของเจอรี่แล้วก็จับลูกน้องของเจอรี่มาเคงข้อมูลพวกเขาเสนอเงินให้หนึ่งพันดอลลาร์แต่เขาเองก็ไม่ยอมพูดพวกเขาจึงจะจับทรมานแต่พวกเขาก็นึกขึ้นได้ว่าทําเกินไปจู่ๆกลายเป็นว่าลูกน้องของเจอรี่ยอมพูดและเขาก็บอกว่าเขาขอ2,000ดอลลาร์ 2, ได้ไหมซึ่งบอกก็ให้ตังค์2,500ดอลลาร์นายบอกอย่างนี้ก็จบแต่แรกและเพื่อนยังไงก็ขอโทษเวยละกันถึงแม้ว่าแลนดี้กับบอกจะช ผู้หญิงคนนเดียวกัแต่ยังไงพวกเขาก็ไม่ทะเลาะกันเพราะว่ามิตรภาพของพวกเขามันสําคัญยิ่งกว่าในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางไปที่บอดพวกเขาได้ล็อกค้างเข้าออกทั้งหมดไว้แล้วแล้วก็เริ่มต้นในการไล่จับเจอร์รี่แต่เจอร์รี่เองก็สามารถจัดก,การกับพวกเขาได้แต่ครั้งนี้ทุกคนวางแผนรัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมโดยการให้เซเบอร์เฝ้าทางออกเอาไว้เจอร์รี่จึงขังตัวเองไว้ในห้องเก็บของผ่านไปนสักพักแฟนของเจอร์รี่ก็มาตามและจ้จูเธอก็ปวดท้องอย่างหนักนั่นจึงทําให้ทุกคนยอมเลิกเล่นชั่วคราว และเจอรี่ก็พาแฟนไปโรงพยาบาลกลายเป็นว่างานแต่งของเจอรี่ถูกเลื่อนทุกคนเองก็รู้สึกผิดอย่างหนกักแต่แฟนของฮอกกี้ก็สังเกตอะไรบางอย่างทําไม้สาวๆในงานถึงยังโพสภาพล่ะแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้รู้ความจริงงานแต่งไม่ได้เลื่อนพวกเขาถูกเจอรี่ต้มอ,อีกแล้วและทุกคนก็รีดเดินทางไปยัางงานแต่งแฟนของเจอรี่ก็มาต้อนรับกลายเป็นว่าอาการปวดท้องในครั้งนั้นมันเป็นแผนสำรองของเจอรี่ในยามที่เขาไม่สามารถหาทางเอาตัวรอดได้และงานแต่งก็ได้เริ่มต้น จูจๆฮอกกี้ก็ลุกจากที่นั่งแล้ววิ่งออกไปเขาทําการแปะเจอรี่ได้สําเร็จแต่กลายเป็นว่านั่นเป็นแค่ความฝันความจริงคือเขาล้มหน้าคว่ำแล้วหมดสติไปฮอกกี้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาลและทุกคนก็ได้พบกับความจริงจริงๆแล้วเจอรี่ไม่ได้จะเลิกเล่นแต่ฮอกกี้เพิ่งจะตรวจพบเนื้องอกในตัวเขาปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่เขาได้เล่นเขาจึงอยากให้มันเป็นปีที่สนุกที่สุดเพื่อเก็บเอาไว้เป็นความทรงจําแล้วพอเจอรี่รู้เรื่องนั้นเขาก็ยอมให้ฮอกกี้แปะและทุกคน ก็ได้เล่นแปะป้งกันอย่างสนุกสนานแถมพวกเขายังได้เปลี่ยนกฎอีกด้วยตอนนี้ผู้หญิงสามารถเล่นได้แล้วและพวกเขาก็ได้เล่นกันอย่างสนุกสนานถึงแม้พวกเขาจะโตขึ้นร่างกายและหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างหนึ่งที่จะคงอยู่ตลอดกันนั่นก็คือมิตรภาพของพวกเขาและแท็กก็จบลงแค่นี้ครับโดยที่เรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงตามที่บอกเลยนะครับแต่ว่าจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อง,ง่ายต่อการเล่าเรื่องโดยเรื่องจริงมันจะมีถึง10คนด้วยกันปัจจุบันทุกคนก็แก่ลงกันเรื่อยๆแต่พวกเขาก็ยัง คงเล่นกันแบบนี้เสมอแล้วพวกเขาก็จะเล่นกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเขาจะตายจากกันไปซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเลยนะครับหลายคนคงอาจจะมีเพื่อนสนิทในวัยเด็กแต่ส่วนมากตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้เจอกันหรือบางคนแทบไม่รู้จักกันแล้วมันก็เป็นไปตามที่เรื่องบอกเลยครับตอนเด็กๆเราเล่นกันอย่างสนุกสนานเราเป็นเพื่อนกันได้ง่ายมากแต่เมื่อเราต้องแยกจากกันหลายคนอาจได้เจอเพื่อนใหม่และความสนิทก็ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆในเรื่องนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับแต่เราอาจจะไม่ ต้องหาคอขนาดนั้นเราอาจจะมีเดือนหนึ่งที่นารวมตัวแล้วไปปาร์ตี้ไปเที่ยวกันนั่นก็ช่วยกระชาบความสัมพันธ์ได้มากเลยครับแต่การเล่นการของคนในเรื่องนอกจากจะไม่ลืมมิตรภาพในวัยเด็กแล้วพวกเขาก็ยังไม่ลืมความสนุกสนานในตอนเด็กเราเคยจํากันได้ไหมครับก่อนที่เราจะมีความสุขบนหน้าจอคอมหน้าจอมือถือหลายคนมีความสุขจากการได้เล่นกับเพื่อนแต่พอเราโตขึ้นความสุขนั้นก็หายไปมันก็เป็นความจริงที่น่าเสียใจเหมือนกันครับถ้าเราสามารถทําแบบในเรื่องได้มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่น ที่เพื่อนในวัยเด็กของเราสามารถเป็นเพื่อนกับเราตลอดไปได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กับผมเลยนะครับผมจะได้มีกําลังใจทาคลิปต่อไปทุกคนรับชมกันไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ